สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld แม้ว่าสัตว์แต่ละชนิดพวกมันนะคะจะมีความน่ารักที่แตกต่างกัน แต่ก็มีสัตว์อยู่หลายชนิดที่พวกมันนั้นเป็นสัตว์ขี้หงุดหงิดใจร้อน หรือไม่ชอบให้ใครนะคะไปรบกวนมัน หรือแม้บางครั้งแม้กระทั่งแมลงตัวเล็กๆ ก็ไม่อาจที่จะไว้ใจพวกมันได้เลยนะคะและในคลิปนี้นะคะอาจจะพาไปพบกับสัตว์ที่เราไม่ควรไปยุ่งด้วย ถ้าไม่จำเป็น หรือไม่รู้จักพวกมันดีพอ ในคลิปนี้นะคะแอดจะไม่ขอพูดถึงเสือสิงห์กระทิงแรดหรือว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอนะคะ เพราะสัตว์พวกนั้นยังไงเราก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันอยู่แล้วล่ะค่ะ งั้นลองไปชมกันนะคะว่าในคลิปนี้จะมีสัตว์อะไรที่เราไม่ควรไปยุ่งกับมัน ถ้าไม่จำเป็นกันบ้างค่ะ กบแฮร์รี่ เจ้ากบรูปร่างหน้าตาประหลาดที่สามารถพบเจอได้ในแถบแอฟริกากลาง อย่างเจ้ากบแฮร์รี่ตัวนี้ ในตัวของกบแฮร์รี่ตัวผู้จะมีลักษณะพิเศษนะคะที่ไม่เหมือนใครตรงที่เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ กบแฮร์รี่ตัวผู้จะมีผิวหนังที่มีลักษณะคล้ายขน ยื่นออกมาบริเวณข้างลำตัว ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะมองว่ากบแฮร์รี่นั้นดูไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร และอดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงไม่ควรไปยุ่งด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้ากบนะคะ มันซ่อนกรงเล็บของมันเอาไว้ใต้ผิวหนัง คล้ายๆกับเล็บของแมวเนี่ยแหละค่ะ แต่เมื่อมันรู้สึกว่าถูกทำร้ายหรือว่าตกอยู่ในอันตรายแล้วก็กรงเล็บที่ซ่อนอยู่ ก็พร้อมที่จะโผล่มาทำร้ายศัตรูได้ทุกเมื่อ แม้ว่ามันจะไม่มีพิษ แต่มันก็อาจจะทำให้คุณปวดแสบปวดร้อนได้เหมือนกันนะคะ แหมเหมือนกับวูล์ฟเวอรีนใน X-Men ไม่มีพิษเลยนะคะ นกคาเปอร์เคลลี่ นกในตระกูลไก่ป่าที่มีถิ่นอาศัยนะคะอยู่ในแถบยุโรปไปจนถึงรัสเซีย ซึ่งนกชนิดนี้ตัวผู้จะมีลักษณะที่โดดเด่น และขนาดตัวที่ใหญ่โตกว่าตัวเมียมาก โดยตัวผู้นั้นนะคะ เมื่อโตเต็มที่สามารถมีขนาดใหญ่ได้ถึง เจ็ดจุดสอง กิโลเลยทีเดียว ซึ่งคุณอาจจะมองว่าเจ้านกสีสันสดใสตัวนี้มันไม่เห็นจะน่ากลัวสักเท่าไหร่เลย แต่ขอเตือนก่อนนะคะว่าคุณอย่าคิดเข้าใกล้ในอาณาเขตของมันในช่วงฤดูผสมพันธุ์อย่างเด็ดขาดเชียวนะคะ ในช่วงเวลานั้นมันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของมัน แม้กระทั่งมนุษย์ตัวโตๆก็เถอะค่ะ เพราะนกตัวเมียนะคะ เขาจะอ่อนไหวง่าย เจออะไรแปลกๆหน่อยแล้วก็เป็นเพ่นหนีไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าเจอแบบนี้เข้านะคะ ตัวผู้ก็อดมีแฟนนะสิคะ และนั่นจึงทำให้มันนะคะ มีพฤติกรรมก้าวร้าวสำหรับผู้บุกรุกนั่นเอง แถมดีไม่ดีนะคะ คุณอาจจะโดนปล้ำทำเมียก็ได้นะคะ ปลาไหลมอเร่ เจ้าปลาหน้าตาชวนหลอนที่ชอบซุกซ่อนตัวอยู่ในรูหรือว่าตามซอกของปะการังตัวนี้ โดยทั่วไปแล้วนะคะ พวกมันไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้าย แถมยังรักสงบซะด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้าสักหน่อย จะไปกลัวมันทำไม หากคุณคิดอย่างนั้นนะคะ ลองดูภายในปากของมันสักหน่อยไหมคะ ปากอันชวนสยองที่ประกอบไปด้วยกรามพิเศษสองชุด นั่นก็คือชุดกรามด้านนอกที่มีฟันอันคมกริบเอาไว้ใช้กัดเหยื่อ และกรามนะคะที่อยู่ในลำคอที่ยื่นออกมาซ้อนกับกรามด้านนอก ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงหนังเรื่องเอเลี่ยนอะนะคะ และถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ปลาที่ดุร้าย แต่มันก็พร้อมที่จะจู่โจมผู้บุกรุกที่มารบกวนมันอย่างไม่ได้ตั้งใจ จนบางคนนะคะถูกกัดจนถึงกับเป็นแผลเวอะหวะ หรือแม้กระทั่งนิ้วขาดก็มีนะคะ และช่วงที่ปลาไหลมอเร่ดุร้ายที่สุด นั่นก็คือในช่วงฤดูผสมพันธุ์นั่นเองล่ะค่ะ นกกางเขนออสเตรเลีย ขึ้นชื่อว่านกกางเขน หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นนกที่น่ารัก เสียงเพราะ ดูไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร แต่ทว่าสำหรับนกกางเขนออสเตรเลีย มันขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์นะคะ ที่หวงรังและก็อาณาเขตรอบๆรังของมันมาก ซึ่งนี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุให้เจ้านกต้องปกป้องรังและลูกน้อย ด้วยการบินจิกหัวมนุษย์ทั้งหลายที่เข้าใกล้เขตรังของมัน จึงทำให้คนนะคะ คิดว่ามันคือศัตรู ทั้งๆที่ความจริงแล้วมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะที่แย่งที่อยู่อาศัยของมัน แน่นอนนะคะว่าสำหรับนกชนิดนี้ เราอาจจะไม่ควรไปยุ่งด้วย แต่ถ้าว่าพวกมันก็เป็นสัตว์ที่ฉลาดพอที่สามารถจะผูกมิตรกับมันได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณแบ่งปันผลไม้อร่อยๆให้มันบ่อยๆ มันก็จะสามารถจดจำใบหน้าของคุณ และไม่คิดที่จะทำร้ายคุณได้นั่นเองล่ะค่ะ ถึงมันจะโหด แต่วิธีนี้ก็เอาอยู่นะคะ แมงมุมอูฐ เจ้าแมงมุมที่ถูกค้นพบในทะเลทรายในแถบทวีปแอฟริกาเหนือ แม้ว่าแมงมุมชนิดนี้นะคะจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอาวุธ ซึ่งมีหน้าตาละไม้คล้ายกับลูกครึ่งแมงป่องผสมแมงมุม แต่มันกลับไม่มีพิษนะคะ และเหตุผลที่เราไม่ควรไปยุ่งด้วย นั่นก็คือแรงกัดค่ะ เพราะเจ้าแมงมุมอูฐนั้นมันมีแรงกัดที่รุนแรงมาก ซึ่งหากคุณโดนกัดเข้าเต็มๆ จะทำให้รู้สึกเหมือนกับโดนกรรไกรบาดหรือว่าโดนเข็มแทง ยิ่งบริเวณผิวอ่อนๆด้วยแล้วแล้วก็อาจจะทำให้ผิวหนังทะลุได้เลยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังวิ่งได้ไวอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคนเกลียดแมงมุมเห็นแล้วคงถึงกับขนลุกเลยนะคะ เต่าอัลลิเกเตอร์ ถ้าหากจะพูดถึงเต่า เดี๋ยวนี้นะคะ เขาก็มีเต่าอยู่หลากหลายชนิด ที่มนุษย์นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง แถมนิสัยของพวกมันก็ยังน่ารักอีกด้วยนะคะ แต่สำหรับเจ้าเต่าน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อย่างเจ้าเต่าอัลลิเกเตอร์นั้น นอกจากมันจะมีขนาดที่ใหญ่โตแล้ว ต่อให้นำมาเลี้ยงสักเท่าไหร่ มันก็ไม่ยอมเชื่องเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากคุณเห็นเต่าชนิดนี้ อย่ายื่นมือให้มันเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วก็นิ้วของคุณอาจจะขาดได้เลยล่ะค่ะ ขึ้นชื่อว่าเต่าแล้วนะคะ ไม่ว่าพวกมันจะไม่มีฟัน แต่พวกมันจะมีริมฝีปากที่แข็งแรง และก็คมมาก ซึ่งหากโดนมันกัดเข้าแล้วก็อย่าหวังว่าจะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวกินมดยักษ์ แม้ว่าเจ้าสัตว์ที่หาดูได้ยากจากอเมริกาใต้ อย่างเจ้าตัวกินมดยักษ์ มันอาจจะดูน่ารักกว่าเจ้าเต่าเยอะ แถมมันนะคะยังชอบกินแมลงหรือว่ามดเป็นอาหาร อีกทั้งยังดูเป็นสัตว์เชื่องช้าหน่อมแนมหน่อมแนม จนใครหลายคนอยากเข้าไปเล่นด้วย แต่ลองมองที่กรงเล็บของมันดีๆสิคะ ตัวกินมดยักษ์นั้นนะคะ มีกรงเล็บที่แข็งแกร่งและทรงพลังมาก ซึ่งเมื่อพวกมันถูกคุกคาม หรือรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย มันก็พร้อมที่จะใช้กรงเล็บที่น่ากลัวของมัน จัดการกับคู่ต่อสู้ของมันได้ และที่สำคัญนะคะ เคยมีมนุษย์หลายคนที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับตัวกินมดยักษ์ จากการเผชิญหน้ากับพวกมันมาแล้วด้วยล่ะค่ะ มวลเพชฌฆาต แม้ว่าเจ้ามวลเพชฌฆาตนั้น มันจะขึ้นชื่อว่าเป็นแมลงในอันดับต้นๆ ที่ทำให้มนุษย์นะคะ ต้องเสียชีวิต แต่ทว่ามวลเพชฌฆาตส่วนใหญ่ พวกมันแค่สร้างความรำคาญให้กับมนุษย์เราเท่านั้นเอง แถมการกัดของมันนะคะ ก็อาจทำให้แค่ระคายเคืองแล้วก็คัน ในขณะที่มวลเพชฌฆาตส่วนใหญ่ไม่ได้ฆ่าคน แต่สำหรับเจ้ามวลเพชฌฆาตที่มีชื่อว่า Kissing Bug ที่พบอาศัยอยู่ในแถบอเมริกาใต้ตัวนี้ พวกมันนะคะมาพร้อมอันตรายที่คุณอาจคาดไม่ถึง เพราะมันเป็นพาหะนำเชื้อชากาสมาสู่คน ซึ่งเมื่อมันเจาะปากดูดเลือดเราเข้าไปนั้น มันก็จะปล่อยเชื้อชากัสเข้าสู่ร่างกายของเราอีกด้วย จนทำให้เหยื่อที่โดนมันกัดถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองล่ะค่ะ นกแคสโซเวรี เจ้านกที่มีขนาดยักษ์ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากนกกระจอกเทศและนกอีมู ซึ่งอาศัยอยู่นะคะบริเวณเกาะนิวกินี และบางส่วนของออสเตรเลีย โดยสิ่งที่ดูโดดเด่นไม่แพ้ความสวยงามเหมือนกับสีบนตัวของมันนั้น นั่นก็คือไข่ของมันที่มีสีนีออนสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะ แม้ว่ามันนะคะจะดูตัวใหญ่เทอะทะ แถมยังบินไม่ได้ ดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร จนคุณเห็นแล้วอยากจะเข้าไปหยิบไข่ของมันมาเชยชมเล่นแล้วล่ะก็คุณคิดผิดแล้วล่ะค่ะ เพราะเจ้านกแคสโซเวรีมันเป็นนกที่มีนิสัยใจร้อน ก้าวร้าว แถมยังมีกรงเล็บที่อันตรายสุดๆ ที่มาพร้อมความแหลมคม ที่สามารถจะวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด สี่ สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงแค่มันเห็นหลังคุณไวๆว่าจะเข้าใกล้ไข่ของมันแล้วก็ มันก็พร้อมที่จะวิ่งกระโดดถีบใส่คุณด้วยกรงเล็บสุดโหดจนอาจทำให้คุณมีแผลฉกรรจ์หรือไม่นะคะ ก็อาจเสียชีวิตได้เลยล่ะค่ะ เป็นไงคะ โหดไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมล่ะคะ เป็นยังไงคะ ส่วนใหญ่แล้วพวกมันนะคะ จะเป็นสัตว์ขี้โมโห หวงถิ่นหวงไข่หรือว่ารักสงบซะมากกว่านะคะ พวกมันก็เลยไม่ชอบให้ใครมากวนใจมัน เว้นแต่เจ้า kissing bug เนี่ยแหละค่ะ ที่มันเป็นแมลงที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมาก แต่นับว่าโชคดีนะคะ ที่บ้านเรานั้นไม่มีสายพันธุ์นี้อยู่ อย่างนี้ก็แค่แสบๆคันๆเวลากัดเท่านั้นเองล่ะค่ะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ